In the corner of my best friend's sofa, you were getting buzzed on rum and cola. Wasn't brave enough.
เอาละครับผมเป็นโอกาสแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ไอ ดี FIFA Online สี่ นะครับ แล้วก็ ROV นะ ที่ราคาถูกคุ้มค่า ไอ ดี หายาก skin เยอะๆนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ติดต่อซื้อได้กับแอดมินฟินได้ที่แฟนเพจ และก็ Facebook ส่วนตัวได้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับ บริการรวดเร็วเชื่อใจได้แน่นอนนะครับ ยังไงรบกวนฝากร้านของแอดมินฟินไว้ด้วยนะครับผมไปชมกับคลิปหลักกันเลยครับ
เอาเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวนักเตะนะครับ ต้องขอบคุณนะฮะน้องไอซ์นะฮะ หรือว่าน้องอิงไม่รู้แหละ คือชื่อเขาชื่อคุมอิงคอนเฟิร์มนะครับ แต่ว่าชื่อ ไอ ดี เนี่ยชื่อไอซ์ นะครับ ผมก็เลยไม่แน่ใจชื่อ แล้วก็น้องเขาส่งมาให้รีวิวถึง สอง ตัวด้วยกันนะครับ เป็นตัวที่หลายๆคนเรียกร้องกันด้วยนะครับ ตัวแรกครับที่ผมจะรีวิวฮะโรเบิร์ต เรวานดอฟสกี้ครับ เป็นตัวเต็งบัลลงดอร์นะ และกล่าวกันว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห ถ้ามีบัลลงดอร์เนี่ยก็คือได้ไปแล้วนะครับ แต่ว่าพอมาปีนี้ครับ แนวโน้มน่าจะกลับไปหาเมสซี่อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็โอ้โห เสียดายแทนเจ้าตัวมากๆเลยนะครับ แล้วก็ล่าสุดครับ ไม่ได้ร่วมแข่งนะครับ ยูโรนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันสำหรับกองหน้า อันสุดยอดแห่งยุคน่ะ เรียกได้ว่าถ้าเป็นเบอร์เก้านะตอนนี้นะ ผมให้เขาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเลยนะครับ ไปดูกันดีกว่าในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับ โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ครับ ต้องบอกก่อนว่าไอดีนี้เถื่อนมากนะครับ ตีบวกห้ากันแบบแน่นๆจุกๆเลยนะ บวกแปดก็มีนะฮะ ตำนานแล้วพวกนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ครับ มูลค่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สองพัน กลางๆ สองพัน ปลายๆไปจนถึง สามพัน นะครับ แล้วก็บวกห้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าพัน เอ็ม โดยประมาณนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมารีวิวตัวบวกห้านะครับ ซึ่งผมต้องกดในนี้ดีกว่านะครับ เพราะมันบวก stat บวกอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เอ พี ยี่สิบสี่ สำหรับกองหน้าตัวเป้าผมมองว่าไม่ได้เยอะมากจนเกินไปนะครับ ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่สูงแต่ว่ารับได้ถ้าเก่งนะครับ เอ่อ แล้วก็ ส่วนสูงครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนครับ น้ำหนัก แปดสิบเอ็ด กิโลกรัม รูปร่างมาตรฐานถนัดทั้งสองเท้านะครับ ยอดเยี่ยมจริง แล้วก็ skill move เนี่ย สี่ ดาว แต่ถ้าเป็นบวกห้าขึ้นไปจะเป็น ห้า ดาวนะครับ นิสัยที่มีครับ Finesse Shot Outside Foot Shot แล้วก็ Shooting Chip Shot นะครับ ส่วนนิสัยที่ใส่มาจากโค้ชนะครับ ก็เป็นการยิงระยะกลางนะครับ แล้วก็เพิ่มทักษะร่างกายในการประทับผมว่าค่อนข้างเหมาะสมนะ สำหรับเลวานดอฟสกี้นะครับ แล้วก็ความเร็วครับถือว่าดีครับ การจบสกอร์ดีมาก ยืนตำแหน่งวอลเล่แต่จุดโทษดีนะครับ ควบคุมบอลดีครับ สมดุลดีมากนะครับ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ดีมากครับ ความแข็งแกร่งก็ดีนะครับ ความอึดพอใช้ได้นะครับ หนึ่งร้อยสิบเนี่ยไม่เหมาะกับให้ไป คือต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบหรือประมาณหนึ่งร้อยสิบเนี่ยไม่ควรให้ไปวิ่งไล่บอลทั้งเกมนะครับ ควรจะต้อง ให้เขาเก็บแรงไว้นะครับ เอาไว้ใช้ในจังหวะร่าตาข่ายมากกว่า มงบอลก็ดีนะครับ โดยรวมแล้วถือว่าเป็นกองหน้าสายสมบูรณ์แบบมากกว่านะครับสำหรับโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้นะ มาดูแผนที่ผมใช้รีวิวกันแล้วกันครับสำหรับเลวานดอฟสกี้ อ่าผมเข้าผิดอีกแล้ว อันนี้คือแผนที่น้องไอซ์เขาใช้นะครับ ลองปรับตามกันดูได้นะ ก็เป็นแผน เน้นเคาะระยะกลางระยะสั้นๆนะครับ แล้วก็ใช้คำว่า ยิงประตูจากระยะกลางเป็นต้นไปนะครับ ยิงไกลยิงนอกกรอบนั้นถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ เน้นครองบอลนะเออเป็นแผนที่เน้นครองบอลน้องก็ตั้งชื่อแผนว่าเจอไก่ ปวดหัว คือเป็นแผนที่เน้นครองบอลเป็นหลักแล้วกันผมอธิบายอย่างนี้นะ คือ เออไม่ค่อยเลี้ยงบอลอ่ะเน้นเคาะเน้นเคาะจ่ายบอลระยะสั้นมากกว่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็แท็กติกนักเตะครับ นี่ฮะเรวานดอฟสกี้ยืนเป็นกองกลางตัวรุกด้วยนะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับส่วนที่ใส่ไปก็มีแค่ พี เอฟ หนึ่ง ครับไม่ยึดติดกับตำแหน่งแล้วก็ถ้าเห็นในไฮไลท์เนี่ยบอกเลยว่า เป็นตัวที่เติมเกมเข้าไปทำเกมบุกทำประตูได้อย่างดีเหมือนกันนะสำหรับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะเวลาจับมายืนหน้าต่ำนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยจับมายืนหน้าต่ำแล้วใครจะจบสกอร์นะครับคือเขาเติมสูงเหมือนกันด้วย เอ ไอ ลักษณะของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เองนะครับเป็นตัวที่เติมค่อนข้างสูงอยู่แล้ว นะครับอ่ะมาครับก่อนที่จะไปดูไฮไลท์ครับบอกเลยว่าอัดมาเยอะมากๆนะครับเรามาตัดเกรดกันดีกว่านะครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับต้องบอกเลยว่าเป็นกองหน้าที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบมากๆนะโดยความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับความเร็วครับผมขออนุญาตให้อยู่ที่สี่ดาวครับต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นกองหน้าที่เร็วนะใช้ได้เลยนะครับแต่ว่า เราไม่อยากให้นึกถึงว่าเขาเป็นกองหน้าตัวจี๊ดอะผมรู้สึกว่าถ้าถ้าต้องเป็นห้ามันจะต้องเป็นแบบกองหน้าตัวจี๊ดๆหน่อยอะนึกออกไหมอย่างอองรีอย่างโดอ้วนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเลวานเป็นความเร็วที่ดีแต่ว่าไม่ได้จี๊ดมากนะครับเลี้ยงบอลก็เรียกได้อะไรประมาณนี้ความคล่องตัวก็ดีเพราะฉะนั้นสี่ดาวผมว่าเหมาะสมนะครับความคมในการจบสกอร์ตรงนี้เนี่ย ผมต้องขออนุญาตให้อยู่ที่หกดาวจริงๆครับเป็นคนที่ยิงประตูได้เฉียบคมมากๆทั้งระยะใกล้ระยะไกลลูกโหม่งก็ดีนะครับจบสกอร์จากได้ทุกระยะได้ทุกเท้าข้างซ้ายข้างขวานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นตัวที่จบสกอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับผมอันนี้ไม่ได้แบบเกินเลยแต่อย่างใดนะครับเป็นคนที่จบสกอร์ได้อย่างดีจริงๆนะครับสำหรับเลวานดอฟสกี้นะ เอ่อเรื่องความแข็งแกร่งให้อยู่ที่สี่ดาวครับแต่ว่าต้องวงเล็บนิดนึงคือในคลิปเนี่ยหลายช็อตอาจจะมีช็อตปะทะบ้างนะครับแต่ว่ามันเกิดจากการใส่ skill เข้ามาช่วยนะครับ โดยทั่วไปแล้วอยู่ที่สี่ดาวแต่ถ้าใส่ skill เข้ามาก็คงสักประมาณสี่ดาวครึ่งอะไรประมาณนี้แต่ยืนพื้นอยู่ที่สี่ดาวครับสำหรับความแข็งแกร่งเบียดปะทะได้นะครับไม่ได้ตัวเล็กมีความแข็งแกร่งเลยนะครับ เอ ไอ ครับให้ห้าดาวนะครับหาช่องแล้วก็จ่ายบอลให้เพื่อนนะครับแล้วก็เติมเกมขึ้นหน้า เอ ไอ ฉลาดมากนะครับสำหรับเลวานดอฟสกี้นะ ท้ายที่สุดความคุ้มค่าครับผมให้อยู่ที่ห้าดาวครับเป็นตัวที่ งบ สามพัน เอ็ม อ่ะใช้คำว่าถ้างบ สามพัน เอ็ม ในตำแหน่งกองหน้านะ สองพันห้าร้อย ได้ซ้ำประมาณ สองพันห้าร้อย เนี่ยผมว่าเลวานเนี่ยเป็นหนึ่งใน top choice นะครับตัวเลือกอันดับต้นๆเลยที่ถ้าเกิดใครที่อยากได้กองหน้าที่เน้นจบสกอร์นะครับผมว่าเลวานดอฟสกี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์นะครับผมในเรื่องของการจบสกอร์ยืนเป็นหน้าเป้าให้กับทีมของคุณนะเอาละครับก็ประมาณเท่านี้ฮะเดี๋ยวไปดูไฮไลท์ในเกมกันเลยดีกว่าครับสำหรับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับ เอาละครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์นะครับของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับ ก็อัดมาให้ดูพอประมาณนะครับเรียกได้ว่าไม่ได้ผิดหวังอะไรนะสำหรับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับเป็นกองหน้า สไตรเกอร์ตัวจบสกอร์ที่เรียกได้ว่าเป็นท็อปนะครับของเกม FIFA Online สี่ มานานแล้วนะ ใน FIFA Online สาม ครับไม่ค่อยเห็นเขาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอมา FIFA Online สี่ ครับบอกเลยว่า ฮิตกันมาตั้งแต่ช่วงต้นๆกลางๆแล้วนะสำหรับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับ อ๋อในช่วงแรกนะครับมันมีปัญหาเรื่องความเร็วนะครับแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าสักผ่านช่วงกลางของเกมมานะครับผมว่า เลวานดอฟสกี้เนี่ยมีความเร็วที่ดีขึ้นในระดับพอใช้ได้ นะครับจนกระทั่งถึงตอนนี้ผมว่าเขาเป็นกองหน้าที่มีความเร็วที่ดีคนหนึ่งเลยนะเพราะว่าเขาไม่ใช่กองหน้าสายความเร็วอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเองก็คงไม่ได้หวังความเร็วอะไรจากเขามากมายอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของความเร็วในการไปกับบอลเนี่ยมันก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ ดูมีทรงในการแบบเลี้ยงบอลที่ดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะเอาไปเลี้ยงบอลแบบจังหวะ ทะลุกองหลังอะไรผมว่าโอเคอยู่นะสำหรับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับแล้วก็จุดแข็งอีกอย่างนะครับเรื่องของการจบสกอร์ในความคมครับ ผมให้คะแนนแบบทะลุดาวไปอยู่แล้วนะสำหรับเลวานดอฟสกี้นะครับยิงประตูได้คมมากๆนะครับแต่ว่าในไฮไลท์โอเคแหละมันอาจจะมีช็อตที่ผมยิงพลาดยิงออกอะไรบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างนี้แต่ว่า เท่าที่ผมจับได้ครับจับจุดได้ผมว่าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เนี่ย ยิงประตูได้คมมากๆแบบคนหนึ่งของเกมเลยอะณปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะปีนี้นะ ก็เอาไปหัดสักนิดนึงฮะฝึกใช้สักหน่อยผมว่าตัวนี้เนี่ยโอ้โหยิงยิงสิบเข้าสักเก้าลูกครึ่งอะ <laughs> นะครับแทบจะไม่พลาดเลยนะถ้าเกิดเราจับจังหวะแล้วก็ รู้นิสัยของนักเตะนะครับผมเนี่ยฮะเวลาแบบเหมือนเราซื้อรถมามันจะมีแบบ run-in ใช่ไหมช่วงพันกิโลเมตรแรกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้สภาพต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบเครื่องยนต์กลไกอะไรมันทำงานเต็มที่เช่นเดียวกันครับเวลาเราซื้อนักเตะมาอย่างเงี้ย ให้เวลาเขาหน่อยสักสิบเกมยี่สิบเกมอะไรเงี้ยเราใช้แล้วแล้วเราชอบเงี้ยตีบวกได้แต่ถ้า เราใช้สักห้าสิบเกมยี่สิบเกมแล้วไม่ชอบอะไรเงี้ยแบบไม่ชอบเลยนะก็ขายทิ้งครับ ไปหาตัวใหม่ดีกว่าเสียเวลาแล้วแต่ถ้าสิบเกมยี่สิบเกมไปอะไรเงี้ยมันยังแบบเฮ้ยมันยังดูมีทรงอยู่อะไรเงี้ยแค่ยังจับจังหวะไม่ได้ผมว่า ก็ยังสามารถใช้ต่อไปได้นะอันนี้แค่ทัศนะของผมส่วนตัวนะครับความแข็งแกร่งครับแน่นอนอยู่แล้ว อัปเกรดมาในเรื่องของนิสัยของโค้ชด้วยนะครับยิ่งเปรียบปะทะได้ดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับเรื่องของความแข็งแกร่งเนี่ยไม่ต้องห่วงในเรื่องตรงนี้เลยนะฮะ ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับเลวานดอฟสกี้นะครับตัวค่อนข้างดีนะครับทรงดีเลยสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าหนักแปดสิบนะครับมันเบียดได้อยู่แล้วนะครับเรื่องของ เอ ไอ ครับยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับสำหรับเลวานดอฟสกี้ติดปัญหานิดเดียวในเรื่องของการจ่ายบอลผมว่า เลวานดอฟสกี้เนี่ยจ่ายบอลไม่ดีเท่าไหร่ นะครับผมแต่เรื่องอื่นนะถือว่ายอดเยี่ยมทั้งหมดนะครับเลวานดอฟสกี้ เอ่อท้ายที่สุดความคุ้มค่าครับเลวานดอฟสกี้ถือว่าเป็นนักเตะที่ราคา พอเหมาะกับเจ้าตัวแล้วกันนะครับไม่ได้แบบรู้สึกว่าแบบโอ้ยมันแพงจังเลยอะไรเงี้ยก็จ่ายประมาณนี้ได้ประมาณนี้ถูกแล้วครับที่ผมบอกคือแบบจ่ายสูงนะ จ่ายค่อนข้างแพงครับแต่ว่าก็ได้ความสามารถของเขามาในระดับที่เรียกได้ว่าสูงเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ Lewandowski ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ ไฮไลท์ของเรวานนะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะมีให้ดูอีกนิดหน่อยนะครับฝากดูกันด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วไปพบกันใหม่ สวัสดีครับ
I know that we just met the other night, but I can't get you off my mind. Not a smooth talker under pressure. Sweaty palms ain't making it much better. Something about you feels so special. Pretty awkward from the minute that I met.